อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดวันนี้ ราคาข้าวโพดท้องถิ่น ราคาข้าวโพดเมล็ด ราคาข้าวโพดโรงงาน ราคาบาทต่อกิโลกรัม เรามาติดตามข่าวสารนะครับในส่วนของราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ทำการอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของราคาข้าวโพดโรงงานนะครับ ที่มีการปรับขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์และในส่วนของราคาข้าวโพดท้องถิ่นนะครับ ที่ปรับขึ้นอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับ เรามาดูในส่วนของตารางอัปเดตนะครับ ราคาซื้อขายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุด ชนิดที่หนึ่งนะครับ ราคาข้าวโพดท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์จนถึง เจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ สำหรับส่วนต่างนะครับ มีบวกเพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับ สำหรับข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบ บาทเจ็ดสิบ สตางค์จนถึง สิบ บาทเก้าสิบ สตางค์นั่นเองครับ ในส่วนต่างนะครับ มีบวกเพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์เท่ากันครับ สำหรับชนิดที่สองนะครับ ราคาข้าวโพดโรงงาน ซี พี บางนานะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนต่างราคานะครับ บวกเพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์ ในส่วนของ ซี พี ศรีราชานะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก ยี่สิบ สตางค์ และในส่วนของ ซี พี ราชบุรีนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบ บาทหกสิบห้า สตางค์ สำหรับส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก สิบ สตางค์ ซี พี ท่าเรือนะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก ยี่สิบห้า สตางค์ ซี พี โคราชนะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทห้าสิบห้า สตางค์ บวกเพิ่มอีก ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับ สำหรับกรุงไทยอาหารพระประแดงนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทหกสิบห้า สตางค์ ส่วนต่างบวกเพิ่มอีก สิบ สตางค์ครับ ในส่วนของกรุงไทยอาหารบ้านบึงนะครับ ราคาซื้อขายอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทหกสิบ สตางค์ ส่วนต่างบวกเพิ่มอีก ยี่สิบ สตางค์ ในส่วนของเบทาโกนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทหกสิบ สตางค์ ส่วนต่างบวกเพิ่มอีก สิบ สตางค์นั่นเองครับ สำหรับเซนทาโกนะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ส่วนต่างบวกเพิ่มอีก ยี่สิบ สตางค์ และในส่วนของแหลมทองสหการนะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ในส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก สิบ สตางค์นั่นเองครับ สำหรับข้อมูลราคาซื้อขายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดนี้นะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางสมาคมพ่อค้าข้าวโพดและพืชพันธุ์ไทยด้วยนะครับ ที่ได้นำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนข้าวโพดได้รับทราบข้อมูลนี้โดยทั่วกัน สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ